ถ่ายได้เหรอถ้าเธอจะพูด
ตายแล้ว ไปที่หลับนะ ก็นี่เป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทริปฮะที่ พวกเราแต่ละคน10คนไม่น่าจะได้มารวมกันบ่อยๆเพราะว่าแต่ละคนพอในช่วงเวลาปกติต่างคนก็จะต่างมีงาน นี่แบบนานๆทีพวกเราจะได้มาเจอกันซึ่ง ถือว่า เนี่ยเป็นทริปที่แบบพิเศษมากอีกหนึ่งทริปสำหรับผมเพราะว่าได้มาเจอพี่ๆน้องๆที่ คุยอะไรเหมือนกันชอบอะไรเหมือนกัน นะฮะแล้วก็ แล้วบวกกับทุกคนทุกคนด้วยมาช่วยสร้างสีสันให้เขาเรียกว่าแบบ ยังไงดีอะมันเหมือนเป็นวันหยุดของพวกเราด้วยอะเพราะแน่นอนว่าบางคนแบบติดงานงานเยอะจนแทบไม่ได้หยุด นี่มันเหมือนวันหยุดของพวกเขาก็ขอบคุณทุกคนฮะที่มาร่วมสร้าง ความทรงจำดีๆด้วยกันกับพวกเราทั้งหมด10คนถ้ามี โอกาสดีๆคราวหน้าอย่างนี้อีกก็อยากจะ ได้มาเจอกันอีกครับไม่ร้องไห้ไม่เอาตอบถูกหลายคำถามแล้ว ครับผมขอบคุณทุกคนมากฮะในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆไกด์ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนครับที่ ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราทั้ง10คนแล้วก็ทุกคนครับหวังว่าคราวหน้าพวกเราคงจะได้มาสนุกด้วยกัน ครบแล้วนะฮะ
ครับ ขอตัวแทนนะครับ ก็ขอบคุณครับ ผ่านเร็วมาก3 วันแป๊บเดียวเองใช่ไหม อะไรนะ ยังไม่เต็มอิ่มเลยก็ จริงๆดีใจครับที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบ ได้มาร่วมกันมาสนุกกันครั้งนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณมากๆขอบคุณอินโดนีเซียขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้มาครั้งนี้ก็ดีใจแล้วก็ ที่สำคัญแฟนคลับทุกคนไม่ว่าจะแฟนคลับใครก็ตามก็รู้สึกว่า เราได้มา เขาเรียกว่าอะไรรวมกันความเป็น AF มันก็ได้มารวมกันแฟนคลับได้มารู้จักกันแล้วก็ได้มารู้จักศิลปินแต่ละคนได้รู้จักผมก็ได้รู้จักกับโซ่ได้รู้จักพี่คชามากขึ้น จาก EP ก็ดีรู้สึกดีครับทั้งสองคนก็เป็นพี่ที่น่ารักเป็นพี่ ใช่ ดีใจแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับที่พวกเราก็พยายามเต็มที่กับทุกคนพยายามสร้างสีสันพยายามลงไปก็ไปนั่งคุยกันไปคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เขาแบบสนุกกัน ไม่อยากให้นิ่งๆไม่อยากให้สนุกอะไรไม่อยากให้ไม่สนุก ก็อาจจะมีไม่เต็มที่บ้างหลับแอบหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอไม่แอบหลับเลย ครับแต่ว่า ก็ที่ทำทั้งหมดก็อยากให้สนุกนะครับก็ ขอบคุณที่ ให้ความร่วมมือเวลาชวนเล่นนู่นเล่นนี่ก็เล่นกันนะครับดีใจไม่คิดว่าทุกคนจะตอบรับดีขนาดนี้แล้วก็แฟนคลับทุกคนน่ารักมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามที่ทุกคน วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับผมขอบคุณแฟนคลับโซ่ขอบคุณแฟนคลับพี่คชาทุกคนครับดีใจที่ได้มีความทรงจำดีๆครั้งนี้แน่ รักทุกคนนะ ขอบคุณ นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วขอตัวแทน แฟนคลับครับ ไม่ใช่ตัวแทนก็ได้ใครอยากพูด กี่คนก็ได้ครับผม นะครับถ้าพูดเก่งพูดเลยครับ เอาไหมครับ ฝรั่งครับพูดไหมครับ อ๋อปลาบังออนครับได้ครับ